ครับ ว่า ทั้งอาญาทั้งแพ่งนะครับ มันหลักเดียวกันคือเรื่องนี้เป็นเรื่องของกฎหมายนะสิทธิการใช้สิทธิตามกฎหมายเพื่อปกป้องประโยชน์ของแผ่นดิน นะฮะเพราะฉะนั้นมันจริงๆมันถ้าถามผมเนี่ยมันไม่เหมือนไม่ใช่เรื่องนโยบาย มันเป็นหน้าที่ของแต่ละหน่วยงานที่เขาต้องรักษาผลประโยชน์ของแผ่นดินแต่ถ้าเขาไม่ทำแน่นอนก็เป็นความรับผิดชอบของผมที่จะต้องเข้าไปดู ทั้งหมดนะครับ ทุกหน่วยงานนะครับแล้วก็ทุกคนที่เกี่ยวข้องนะบนมาตรฐานความเสมอภาคทั้งเรื่องสิทธิหน้าที่และความรับผิด เรื่องของการไปปล่อยให้หมดอายุความคงไม่มีแหละครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยบางเรื่องเนี่ยที่ศาลได้กล่าวถึงเนี่ยมันก็เป็นคดีอยู่แล้ว นะฮะเช่นกรณีของธนาคารส่งออกนำเข้า เช่นกรณีของภาษีสรรพสามิตมันเป็นคดีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะ ไม่ก็คือเป็นเรื่องที่จะต้อง รอตรงนั้นนะครับเพราะกระบวนการศาลเดินต่อไม่ได้เนื่องจากว่าตัวอดีตนายกเนี่ยไม่อยู่ในประเทศ แต่ว่าบางเรื่องที่อีก2เรื่องที่เพิ่มเติมเข้ามาก็ต้องไปดูกรณีของการแก้ไขสัญญาเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ครม.ได้ มอบหมายให้ทาง กระทรวงเทคโนโลยีการสื่อสารนะสารสนเทศและการสื่อสารเนี่ยเขาไปดูอยู่แล้วเข้าใจว่ามีให้กรอบเวลาเขาไปแล้วด้วยนะครับเหลืออยู่น่าจะเดือนหนึ่งฮะน่าจะเดือนหนึ่งพอดีเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องซึ่งไม่ได้มีการละเว้นแน่นอนครับ
อรุณรกูลจากฐานเศรษฐกิจนะครับถามต่อเนื่องท่านนายกถึงการแก้ไขปัญหาใน5กรณีที่ศาลชี้ว่าเสียหายแล้วก็ กำลังจะให้หน่วยงานดำเนินการนะครับ บางเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องนอกจากเรื่องของการที่จะไปตามดูเอาผิดถึงผู้ที่ได้กระทำผิดไว้เนี่ยนะครับ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขสัญญา ซึ่งศาลชี้แล้วว่าไม่ถูกต้องเนี่ย รัฐบาล โดยนโยบายแล้วก็คือจะให้ยกเลิกสัญญาหรือไม่
คือกรณีสัญญาการแก้ไขสัญญาที่ไม่ถูกต้องเนี่ยเป็นเรื่องที่เราได้มอบทางกระทรวงเทคโนโลยีการสารสนเทศและการสื่อสารเข้าไปดูแลอยู่แล้ว นะฮะพร้อมๆกันนั้นเนี่ย เนื่องจากว่าจะมีปัญหาเรื่องของโครงการ 3G นะฮะซึ่งรัฐบาลเนี่ยมีเป้าหมายว่า ตามแผนของรัฐบาลเองก็ต้องการให้ สัญญาสัมปทานเนี่ยมันถูกแปลง ทั้งหมดเพื่อนำไปสู่การแข่งขันเสรีที่แท้จริงระหว่างผู้ประกอบการที่เคยเป็นผู้รับสัมปทานคนที่เคยเป็นรัฐวิสาหกิจแล้วก็เป็น ผู้ให้สัมปทานเนี่ยมาเป็นลักษณะของการแข่งขันบนความเท่าเทียมและมีความเสรีอันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ซึ่งเราจะต้องสะสางโดยเร็วอยู่แล้วนะครับก็คือว่าเดือนหน้าเนี่ยทาง ทางกระทรวงเขาก็ต้องเสนอกลับเข้ามาว่าจะเดินเรื่องนี้ต่ออย่างไรขณะเดียวกันเราก็ต้องดูท่าทีของกทช.และกสทช.ต่อไปว่าเขาอยากจะประมูล 3G ในลักษณะไหนอย่างไรเพราะเราต้องการที่จะให้ ระบบโทรคมนาคมของเราเนี่ยโครงสร้างพื้นฐานและก็การใช้คลื่นความถี่ทั้งหลายเนี่ย ปรับเข้าสู่การแข่งขันเสรีเพราะเราคิดว่านั่นคือประโยชน์สูงสุดที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยที่จะได้ประโยชน์จากการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ
ท่านนายกครับเนื่องจากเรื่องนี้เนี่ยมันเกี่ยวพันกับหลายเรื่องแล้วก็บางเรื่องก็อยู่นอกข่ายอำนาจของรัฐบาลอย่างเช่นปัญหาที่ว่าเป็นเรื่องของอำนาจของกสทช.หรือกทช.ซึ่งก็มีความไม่ชัดเจนแล้วก็ยังไม่มีกฎหมายรองรับนะฮะ แต่ถ้าเรื่องนี้ยืดเยื้อออกไปเนี่ยในมุมของทางผู้บริโภคก็จะเสียประโยชน์ในการที่จะได้ใช้บริการตรงนี้
เราก็พยายามเร่งรัดอยู่นะครับเรื่องของ ในสิ่งที่เป็นอำนาจหน้าที่ของเรา คือเราไปก้าวล่วงทางกทช.เขาไม่ได้ แต่ว่าก็มีการปรึกษาหารือกัน ในการประชุมครม.เศรษฐกิจเนี่ยทางกทช.ก็มีฝ่ายประจำของเขา มารับรู้รับทราบข้อสังเกตของเรานะคือเราอยากให้โครงการเนี่ยเกิดขึ้นเร็วแต่เราอยากให้โครงการเนี่ยเกิดขึ้นแล้วเป็นนำไปสู่ การแข่งขันระบบการแข่งขันที่ดี เราไม่ต้องการที่จะ ไปสร้างมรดกของความยุ่งยากนะฮะ ซึ่งเป็นมรดกที่เรารับมาโดยตลอดจากระบบสัมปทานเดิมๆเนี่ย นะฮะและให้ตัวนี้ยืดเยื้อต่อไปการที่จะมี 3G เข้ามาเนี่ยเป็นโอกาสทองของโทรคมนาคมไทยที่จะหลุดพ้นจากระบบของความไม่เท่าเทียมของความลักลั่นที่เกิดขึ้นในหลายด้านเพราะฉะนั้นจะมีการสะสางเรื่องนี้เต็มที่ผมได้หารือกระทรวงการคลังแล้วด้วยนะครับแล้วก็กระทรวง ICT ส่วนหนึ่งแล้วด้วยก็เชื่อว่าจะมีกติกาที่ชัดในระยะเวลาไม่นานนักนี่ครับ เดี๋ยวนะครับรู้สึกว่าจะมีติดพัน 3G ใช่ไหม
กรณีเรื่องสัญญาสัมปทานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านนายกมอบหมายให้ทางกระทรวง ICT ไปดูแลเนี่ยค่ะ คือมันเกี่ยวพันดูเหมือนกับว่าจะเกี่ยวพันกับเรื่องการเมืองนิดนึงเพราะว่าเท่าที่ผ่านมาดูเหมือนกับว่าท่าทีของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ICT ซึ่งอยู่คนละพรรคกับของท่านเนี่ยค่ะดูเหมือนกับว่าเป็นคนละแนวทางหรือเปล่า กรณีนี้จะเป็นปัญหาที่จะทำให้การดำเนินการแก้ไขเรื่องไปแก้สัญญาสัมปทานอะไรต่างๆนี่มีปัญหาหรือเปล่าคะ
ผมไม่คิดว่าจะเป็นปัญหานะครับแล้วก็ ภายในสัปดาห์2สัปดาห์นี้ก็ต้องเชิญท่านมาคุยอยู่แล้วเพราะว่าผมอยู่ในช่วงที่เชิญรัฐมนตรีแต่ละกระทรวงมาคุยในเรื่องของการทำงานในปีนี้นะซึ่งทำมา เยอะแล้วนะครับแต่ยังไม่ถึง ICT เท่านั้นเอง ไม่น่าจะมีปัญหานะครับแล้วก็ ICT เองเขาก็มีความห่วงใยในเรื่องของกสท.นะครับกับทสท.ว่าจะเข้ามามีบทบาทในเรื่อง 3G ได้อย่างไรซึ่งทสท.เนี่ยเขาก็ทำของเขาในส่วนของกรุงเทพปริมณฑลไปแล้วและกสท.มีข้อเสนอในการที่จะไปซื้อ ฮัทนะครับซึ่งเป็นระบบ เรื่องของ CDMA แล้วก็ทำเป็น 3G ด้วยครับ ขอ 3G ยังไม่จบนะฮะเอา 3G ให้จบเลยอ่ะ
ชุติมนต์นะคะจากหนังสือพิมพ์บ้านเมืองค่ะ อยากเรียนถามท่านนายกว่ามีความเป็นไปได้ไหมคะจะเปลี่ยนระบบสัญญาสัมปทานเป็นการจัดเก็บตามภาษีสรรพสามิตตามเดิม แล้วก็เห็นได้ข่าวว่ามีการให้ทาง DDI ศึกษาเรื่องนี้ไม่ทราบว่ามีความคืบหน้าหรือเป็นยังไงคะ
ที่แน่ๆคือว่า เป้าหมายเราก็คือปรับระบบสัมปทานมาเป็นระบบการแข่งขัน ซึ่งขณะนี้เนี่ยเราไม่ได้มองไปที่ภาษีสรรพสามิตเท่ากับระบบการเก็บค่าธรรมเนียมใบอนุญาต นะครับเพราะว่าทุกคนจะได้อยู่ในสถานะในเรื่องของการเป็นผู้รับใบอนุญาตเหมือนกัน นะครับเพียงแต่ว่ามันมีความซับซ้อนขึ้นมาเพราะว่าผู้รับสัมปทานอยู่ในปัจจุบันใช้คำว่าในระบบ 2G ก็แล้วกันเนี่ย นะฮะก็คงจะมีความตั้งใจในการที่จะเข้าไปสู่ธุรกิจ 3G และจะย่อมเกิดปัญหาขึ้นถ้าหากว่าเข้าไปแล้วมีการย้ายฐานลูกค้าเนี่ยจากระบบหนึ่งไปอีกระบบหนึ่งมันจะกระทบกับเรื่องตัวสัมปทานนะครับแล้วก็กระทบกับ ข้อกฎหมายต่อไปอีกว่าใบอนุญาตจะเป็นอะไรอย่างไรเพราะตรงนี้คือสิ่งที่ผมบอกว่าเวลาที่จะแก้เนี่ยต้องแก้รวดเดียวนะครับให้มันจบไปเลยทุกประเด็นซึ่งก็เป็นความตั้งใจอยู่แล้วก็กระทรวงการคลังก็ได้เสนอแผนมาให้ผมทราบแล้วก็จะนำไปคุยกับทางกระทรวง ICT ด้วยแล้วก็คงจะเข้าครม.ในไม่ช้าครับ
อันนี้ครับมงคลบางประภาจากบางกอกโพสต์นะครับ ขอเปลี่ยนเป็นเรื่องคำพิพากษาเมื่อวันศุกร์นี้จะมีผลในการเป็นองค์ประกอบในการประสานกับต่างประเทศในกรณีการส่งผู้ร้ายข้ามแดนหรือไม่ และกรณีความคืบหน้าที่ดูไบนะฮะจะมีเพิ่มเติมอะไรหลังจากคำพิพากษาหรือเปล่านะ
ในส่วนของ คดีเมื่อ วันศุกร์นะครับ คงไม่ได้มีผลในแง่นั้นเพราะว่า มันเป็นเรื่องของการร้องขอให้ทรัพย์สินตกเป็นของแผ่นดินนะครับ ส่วน กรณีดูไบนั้นเนี่ยก็มีประเด็นเดียวนะครับก็คือว่า เขาเคยพูดกันไว้กับเราว่าจะไม่ให้มีการใช้ พื้นที่ของเขาเนี่ยในการมาเคลื่อนไหวในลักษณะซึ่ง สร้างปัญหาในทางการเมือง ก็คงจะมีเฉพาะประเด็นนั้นเท่านั้นเองครับ
จากความเสียหายของคำพิพากษาเมื่อวานนี้มันมีมูลค่ามากกว่า 30,000 ล้าน ตอนนี้แนวทางของรัฐบาลเนี่ยจะเข้าไปอายัดต่อไหมแล้วก็ ถ้าไม่พอเนี่ยแนวทางรัฐจะดำเนินงานไงต่อไป
คืออย่างนี้นะครับขอกลับไปอีกครั้งว่า ผลของสิ่งที่จะต้องดำเนินการต่อไปเนี่ย ก็จะให้ทางอัยการนะฮะเขาเป็นคนแนะนำ ว่าจะต้องมีการดำเนินการอย่างไรในเรื่องความเสียหายที่เกิดขึ้น นะแต่ตรงนั้นจะไปปนกับ ในส่วนของการที่ให้มีการยึดทรัพย์เนี่ยไม่ได้ นะการยึดทรัพย์เนี่ยเป็นเรื่องของการร้องว่าทรัพย์สินของ อดีตนายกเนี่ย เพิ่มขึ้นนะฮะโดยไม่ชอบ ก็ มีการยึดส่วนต่างไปนี่เราฟังจากศาลคือท่านบอกท่านยึดส่วนต่างของเดิมก็คือคืนไป นะซึ่ง หลายคนก็มาถามตัวเลขไม่เห็นเท่ากับความเสียหายเลยนะฮะความเสียหายรู้สึกจะมากกว่านั้นนะเราก็ต้องตอบว่าเรื่องความเสียหายเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งหน่วยงาน ที่เป็นตัวแทนของรัฐที่ได้รับความเสียหายเนี่ยเขาจะต้องเอาคำพิพากษาเนี่ยไปดู แล้วก็ดำเนินการต่อว่าจะต้องทำอย่างไรที่จะแก้ไขความเสียหายที่เกิดขึ้นได้